ยาโฮสวัสดีครับทุกคนครับผมนายซิลมันนะครับเกม War Thunder นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่patch 1.57 นะครับผม Battle Mart นะ ก็เป็น patch ที่ทางไกเจนของเขาก็ เพิ่ม รถถังของเราให้นะครับผม รู้สึกว่ามี 3 คัน แล้วก็ 1 คันพรีเมียมสับเยอรมันนะครับผมก็ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันคือคันไหนบ้างนะครับ โอเคนะ ก็โอเคมาเริ่มต้นที่คันพรีเมียมของเขาก่อนนะครับผมก็เป็น Tiger 2 H ซาลา SLA .16 จะเรียกว่าซาลาละ นะครับผมชื่อเต็มก็แพน ก็ Tiger 2นะครับ Tiger 2 H Mr. Merling S SLA 16 นะครับผมก็เป็นรถถังที่ก็ถ้าพูดถึงมันก็คือ Tiger 2 ดีๆนะครับผมก็ มันมีการแบบแตกต่างยังไงนะครับระดับแรกคือเนื่องจากว่ามันมีความเป็นมันเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับผมก็ reward เนี่ยจะ คูณ100%อยู่แล้วก็เป็นบวกอีก 100%นะครับเป็น 200%แล้วก็ Research Point จะบวกอีกบวกให้กับทุกคันนะครับ 268%นะครับผม อันนี้ไม่ แน่ใจว่าทุกคันนี่หมายถึงว่าเป็นสายทางเดียวกัน หรือว่าเฉพาะสายทาง Tiger เท่านั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่น พรีเมียมมาก่อนนะครับผมก็อันนี้คือคันหนึ่งที่มาจากอยู่ใน patch นี้นะครับ แล้วก็ patch ที่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่เลยก็คือทาง ของเยอรมันก็คือ Panzer Jäger นะครับผมก็ Jäger อะไรง่ายๆนะครับ ก็นี้ปกติตอนนี้มันจะเป็นพวก Panzer เป็น Panzer ไอ้พวกเนี้ย ผมจำรุ่นไม่ได้แล้วน่าเป็นรุ่นนี้ครับเนี่ยรุ่นเนี้ยสองรุ่นนี้นะครับผมมันจะอยู่ฝั่งฟากนี้นะครับ แล้วก็มันจะตัดเป็นอยู่ฮาร์เมอร์เดอร์3เลยนะครับมาเดอร์3นะครับ แต่ว่าอันนี้คือว่าเขาเพิ่มPanzer Jäger 1เนี่ยเป็น ของ rank 1ให้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเขาว่าจะได้แยกสายนะครับ เพราะว่าปกติ ไอทาง Panzer 38T ทาง Panzer 38T เนี่ยมันจะอยู่ทาง Marder 3ถูกไหมนะครับผมแล้วก็สูงสุดของทาง สายทางนั้นก็คือJagdpanzer 38T นะครับหรือ Hetzer นะครับผม Hetzer นะครับซึ่งอยู่ฝั่งฟากนี้โดยปกติถ้าคุณจำได้ดีนะครับผมนี่ทาง patch นี้เขาก็ยกย้ายปรับเปลี่ยนใหม่กันหมดนะครับ ก็เพิ่มเป็นสายทางของเขาเลยสายทางTank Destroyer ที่สามารถเปิดประทุนหลังได้นะครับผม ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผมก็โอเคถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่าจะได้แยกกันด้วยนะครับเฮลเซอร์ก็ผมก็เริ่มเอะใจนิดนึงตอนที่ว่าอีตาเฮเซอร์เนี่ยมันสมควรจะอยู่ทางฟาก Jagdpanzer มากกว่าที่จะอยู่ทางฟากทางนั้นนะครับผมก็ โอเคนะครับ อาสาทางนี้ก็ที่ทางที่เขาเพิ่มมาก็คือ Panzer Jäger 1 นะครับ เป็น rank 1นะครับ rank 1ของสายทาง Tank Destroyer นะครับ น่ารักดี น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ แต่ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยถ้าพูดตามตรงเลยนะครับMarder 3นี่ก็โอเคทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มาจะ Marder 3กับ Marder 3 H 2อันนี้จะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วใน rank 2นะครับผมก็ต่อไปคือที่เขาเพิ่มมาอีกคันหนึ่งอีก 2 คันก็คือ Digger Max นะครับผม ซึ่งอันนี้ปืนโต ผมเรียกว่าปืนโตครับ เพราะว่าพี่แกแบก <laughs> พี่แกเอา 105มิลลิเมตร K18 Cannon มาด้วยนะครับ แต่บรรจุกระสุนได้น้อยมากครับ 26 นัดเองนะครับพูดง่ายๆว่า 26 นัดนี้ คุณต้องไม่พลาดมากเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ถือว่ายิงเจ็บใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้สูงสุดของทางสายทางนั้นก็คือ นาช <laughs> เอ้ยนาชอนนาชอนโอ้ยไอเฮีย RN กูนึกว่าเป็นนาชมแล้วนะ <laughs> นาชอนนะครับผมก็ เป็นรถถังที่สวยนะครับ มัน จากสภาพมันแล้วน่าจะอยู่ใน สู้กับไอ้พวกของอังกฤษด้วยนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าไอ้หมอนี่ปืนของไอ้หมอนี่รู้สึกว่าเอามาจาก Tiger นะครับ Tiger 1นะแต่ไอ้หมอเนี่ย ผมยังไม่เห็นนะว่ามันมาจากไหน ผมคิดว่ามันน่าจะอะไรที่มัน peak ที่สุดแล้วใน rank 3นะครับผม ปืนโตนะครับเรือแต่ว่า reload กระสุนช้าโคตรนะครับ 16.9 วินาทีนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยสำหรับ ทางสายเยอรมันนะครับผมมีการเพิ่มเติมเพียงแค่นี้นะครับ ทางพี่อังกฤษเรานะครับ ก็มีการเพิ่มเติมเครื่องบินเยอะแยะ แล้วก็มี รถถังของเขามาด้วยนะครับผมนี่คันนี้ ผมว่าเป็นรถถังที่โคตรล้ำสมัยมากอะเอาจริงๆ คุณดูดิ โคตรโกงอะแล้ว คือ แล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ย <laughs> คือคุณดูนะ อันนี้120 120ของเขาปืนกระบอกของเขาเป็น120มิลลิเมตรของเขานะครับผมก็มีปืนกล 12.7 มิลอันนึง แล้วก็ 7.6 มิลอันนึงนะครับผม Ground Vehicle ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ สามารถหาดูกันได้นะเชียนะครับ ก็ต้อง พอยผมมานี่ผมรู้สึกเลยนะ ว่า เยอรมันคือแม่งเกิดมาทำไมวะ <laughs> คือแบบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยอะคือคุณดูดิ ไอ้พวกนี้มันแทบไม่ได้อะไรเลยเมาส์ก็ได้ยาก เมาส์ก็ได้ยากมัน reload ช้าไอ้บอดไอ้บ้านั่นน่าจะ reload เร็วอยู่บ้างแต่มันไม่น่าจะช้าเท่าไอ้เมาส์นะครับผมก็ แล้วก็รีโอ แล้วก็แรปเพิร์ดของเราเนี่ยคุณคิดดูนะ คุณจะเอาอะไรไปสู้ <laughs> คุณจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมันนะ เอาพูดตามจริงเลยอะแล้วก็เป็นยุคมืดของเยอรมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็มีทาง rank 3ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นพวก tank destroyer นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเยอรมัน แล้วก็มีพรีเมียม รถถังพรีเมียมนะครับผมมา1คันนะครับ ก็คือ Tiger 2ดีๆที่ติดเกราะแล้วก็เพิ่มปืนกลเหมือน Tiger E นะครับผมปืนกลที่อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนเรื่องต่างๆคุณสามารถไปหาเองได้นะครับ ก็ โดยประมาณแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนี้ Aviation ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับผมแต่ผมไม่ได้อ่านมานะครับผมก็สามารถไปหาเองได้ในอัปเดต patch นะครับ แต่ผมว่า Digger Max เนี่ยผมมันน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่า เพราะว่าอีหมอนี่ <laughs> มันปืนมันก็กระบอกเล็กแต่ว่ามันคือของ Tiger E ประเด็นนะครับสำหรับใครที่คิดถึงTiger นะครับ ก็สามารถหาดูได้ในคลิปนี้นะจะบอกไว้ก่อน เพราะว่าทุกคนน่าจะคิดถึงกันนะครับสำหรับอีตานี่นะครับ นี่ก็เป็น map ใหม่ของเขานะครับ โอ้ดีมากเลยที่ผมมาเจอ map ใหม่ในวันนี้นะครับ ดีมาก แต่ทำไม Tiger 2แล้วมีคนซื้อ Tiger 2แล้วด้วยจริงๆ โอ้ โอ้ เดี๋ยว ทำไมมี Tiger 2อยู่ในนี้เฮ้ย เราอยู่ Tiger 1นะ เอ้ยพี่ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะทำไมผมอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ชะตากรรมของเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ อยู่อย่างเขาก็อยู่อย่างเขา อยู่อย่างเราก็อยู่อย่างเรา Tiger นี่เล่นยังไงวะลืมเหมือนกันแล้วเนี่ย โอเค ปืนกลของเขายังโอเคดีอยู่ พอพูดตามตรงเลยจริง ๆ นะครับผมก็ สำหรับอีตา Tiger นะครับ อีตา Tiger เนี้ย ถ้าคุณอยู่ในแมตช์ที่ศัตรูที่มัน ต่ำกว่า rank 2เล็กน้อย หรือว่าอยู่ใน rank 2นะครับผมรู้สึกว่า เกราะของมันยังมีประสิทธิภาพที่จะพอกันได้บ้างนะครับ แต่ว่าปัญหาคือสิ่งที่คุณจะเจอส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือไอ้นี่แหละ <laughs> Tiger 2ทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการยิง Tiger 2นี้ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ ดังนั้น พยายามยิงจุดตายของมันให้ได้นะครับ แล้วก็ไม่รอดนะกู <laughs> เอ้ยสวดศพจนกูได้เลย โอเค Tiger A กูยังยิงไม่เข้าเลย <laughs> อยู่ไอ้พวกมันมานานกูยิงไม่ชินเลยกู อ๋อ เฮ้ยหินบ้า <laughs> เฮ้ยหิน หินมันหินหินไม่หิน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  โอ้ shit แต่เสียงเวลาโดนกระแทกนี่ก็เสียงมันก็เสียงแปลกๆเนาะ เวลาโดนยิงอะอย่างเงี้ย มันก็โอเคดีนะครับนิดนึง โอเค ไอ้บ้านนั่นยิงไหนวะ โอ้ เวลาเชอร์ชิลนี่หว่า ด้านหน้ายิงไม่ได้ต้องยิงด้านหน้าต้องยิงด้านหน้า หน้าไม่ได้ก็ต้อง ข้างๆแล้ววะ เล็ง ตรง ยิงยากว่ะเดี๋ยวก็ต้องใช้ กระสุนเจาะกรอแล้ว โอเค gunner โอเคได้แล้วได้แล้วกระสุนนี้เข้ากระสุนยิง <laughs> กระสุนนี้ยิงเข้า กระสุนนี้ยิงเข้าอยู่ ใครยิงข้างหัวกูวะ map ใหม่นะครับ map ใหม่นี้อันนี้ map ใหม่นะครับทุกท่าน โอเค ไฟลูกขึ้นแจมจ้า IS 2ถ้าคุณไม่ชินจริงๆนะครับแนะนำ ให้ฝึกยิงกันก่อนนะครับผม โอ้ยเยอะแยะเลยตรงนี้ โอ้ shit โอเคตรงนี้ เขียวๆเนี่ยเอาเวนละ โอ้โห โอ้ฮอริซอนตาย แต่เราก็อึดใช้ได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> ยิงมันยิงไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ประสิทธิภาพมันเช่นมันยิงเป็นที่อย่างนี้นี่เอง แล้วที่ผ่านมานี่กูเจอแต่ตัวนี้มานี่โอ้โห gunner ตายกูเปลี่ยน gunner ก็ยังพอ reload ยังเขาเรียกว่านะ ถ่วงเวลาได้หน่อยนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ไทเกอร์อีเหมือนกัน เสียงดังปึ้งแล้วก็ แม่เจ้าเว้ย Tiger E อยู่ข้างหลังกูดีกว่า ทำไมกูมองไม่เห็นวะ คุณได้ยินเสียงว่าเสียงปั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 งอะไรเนี่ย ตาเอ๋ โคตรกลัวเลยอะมุมเนี้ยน่ากลัวมาก นั่นไงโอ้โห IS 1 IS 1อย่ามายิงเข้ามายิงเข้ามายิงผมเข้า อุ้ยเฉียดมันพลาดมันพลาดโอเค มันพลาดมันพลาดแล้วทุกท่าน แล้วยิงไม่เข้า <laughs> มีคันหนึ่งตรงนั้นอะเห็นปะ โอเค transmission ติดไฟ ดูซิมันส่องใครอยู่ ส่องเยอะโอเคออกมาแล้ว ตาเอ๋ กูยิงอะไรวะ <laughs> ดูสิ เสียงดังป้งเป้งป้งเป้งนี่เสียงอะไรวะเนี่ย มีคันนึงพยายามมาทางนี้แต่ก็ไม่อะไรอะพวกเราคุมอยู่ เอาอยู่เอาอยู่พวกเราเอาอยู่ อยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างหลังรถถังที่ตายแล้ว แล้วก็คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยพังฟากขวา เราไปสู้กับชาวบ้านไม่ค่อยได้อยู่ตอนนี้ แต่ได้อยู่ห่างๆอ่ะเอาง่ายๆว่าไทเกอร์ควรอยู่ห่างๆนะครับ เซต ค่า MCA 1ได้วะ เนี่ยผมนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะมันต้องวิ่งไล่ตามเนี่ย นานๆครั้งที่ผมจะยิงเข้าอ่ะยิงแล้วยิงโดนนะนานๆเลยแหละ เออจะตายเหอะSPAA ไหนวะอ๋อเนี่ยเจอละ โอออสวิงเหรอโอเคสบายอยู่ ออสวิงแดกกูแล้ว โอเคแท็กตายก่อนนะโอเคนะแท็กมึงตายก่อนโอเค โอ้โหอุ้ยอุ้ยไอ้สอดกูรอดตายไงวะ โอเค driver gunner โอเคตาย คุณเห็นไหมมันอยู่หลังตึกนั้นอะแต่มันมีช่องอยู่อะเราพอยิงได้อยู่ โอเค เราเล็งสูงมาหน่อยยิงเข้าตรงนั้นพอดี โอเค IS-2 ตายครับ ซ้ายขวา ส่วนใหญ่คนก็รู้สึกว่าจะกลับมาเล่น rank 3กันเยอะขึ้นนะ เพราะว่าอยู่ rank 5แล้วค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงมันโคตรจะแพงเลย <laughs> แต่ผมว่าไอ้ทีมผมไอ้ partner สีเขียวผมเนี่ยรู้สึกว่าขยันทำงานมากเลย <laughs> หมอกควันเยอะเยอะ มี IS-2 อยู่ตรงนั้นอะ โอเคเดี๋ยว ไปช่วยชาวบ้านชาวช่องเชอร์ชิล ใช่ไหมดาวถูกใช่ไหมเชอร์ชิลใช่ไหม เชอร์ชิล MK3 ไอหมอนี่ยังฆ่าได้อยู่ โอ <laughs> เคไอหมอนี่ยังฆ่าได้ อยู่ทางฟากขวา โอเค เดี๋ยวเราอเจอออสวิง โอเค มันอยู่ทางฟากขวาของเรานะครับ น่าจะยิงได้อยู่ มันน่าจะไหว <laughs> น่าจะไหว มันน่าจะเห็นเราแล้ว ผมรอดักตรงนี้เลยกันนะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครยิงมาทางเราแล้วล่ะ รอก่อน รอก่อน มันอยู่ฟากขวาเราเลยนะเนี่ย โอ้โห พี่แก มันรอกูเลยอะ อารมณ์ว่ามันต้องมาแน่ๆรู้สึกมีอีกคันหนึ่งแถวๆนี้นะ หวัดดีจ้า อยู่ตรงฝั่งนี้ด้วย ฮะอยู่ในอาคาร โอเค เสียงโอเค มันน่าจะตายแล้ว เออ มันตายแล้ว มันตาย มันตาย โอ้โห ฮอริซันเกือบพัง เฮ้ย แต่ไม่ตายดีหว่า อุ้ย แต่แอมโมตาย <laughs> แอมโมไอโอเกือบไม่รอด ถ้าแอมโมระเบิดนี่ชิบหายเลยนะเนี่ย อ้าว IS-1 นี่ว่ะ ไอเพื่อนเรา partner เขียวน่าจะไหวนะ งั้นเราขอลุยกับไอ้บ้านนี้ก่อนแล้วกัน โอ้แต่ partner เขียวเรานี่โดน2คันอะ จะไหวเปล่าวะ โอ้โห คามิคาเซ่มากเลยอะ ทีมมันโหดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทีมโหดโหด โอ้ EKV ว่ะ รอ ผมไม่อยากไปหามันอะ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเควีเควีเควีหวัดดีเควี ฝันร้ายกูจบตั้งแต่กูได้ Tiger แล้วเว้ย แต่กวนทีกูก็เสียวๆมึงเหมือนกันนะ <laughs> มันอยู่ฟากเนี้ย อ๋อเห็นละ จะรอดีป่าวะ โอเค ไหนวะ กลัวไม่รอดวะ กลัวไม่รอดอะ อ้าวไหนวะ สู้กับใครอะ มันสู้กับใครตะกี้เบสควอตครับ on hand บอกแล้วบางทีบางตามันก็ดีบางตามันก็ไม่ดีแล้วแต่ ทีมเราด้วย แล้วแต่ชะตากรรมแล้วโอกาส ก็โอเคนะทุกท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็ อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับบั๊กคุณจำได้ไหมที่ตอนที่แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก่อนคลิปนี้นะครับก็ที่ผมบอกว่าที่มันเป็นบั๊กช่องไอคอนข้างล่างนะครับก็ ถ้ามันเป็นรูปดอกจันอ่ะคุณลองไปเปลี่ยนภาษานะครับออกจากเกมก่อนแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนภาษาได้นะครับแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ ก็โอเคนะนี่มีคนบอกมาฮะอันนั้นเพิ่งรู้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยอาที ผมบางทีผมก็ใช้วิธีแบบว่า เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผมก็มันเลยได้แบบนั้นมันเลยพูดออกมานะครับแต่จริงๆก็ถ้ามันแก้ไขไม่ได้จริงลองเปิดปิดใหม่จริงๆนะครับแต่ว่า ถ้าไปได้สูงสุดนะครับตอนเริ่มเกมให้คุณเปลี่ยนภาษาของคุณเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเป็นภาษาอื่นๆมันจะเป็นขึ้นดอกจันแบบนั้นนะครับโอเคนะแต่ว่าถ้าถึงแม้ว่าจะขึ้นเป็นดอกจันแต่ก็ยังสามารถจะเล่นได้ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับมันไม่ได้ไปไหนนะครับโอเคนะจริงๆนะไอเรื่อง ภาษาหยาบของผมเนี่ยคือ มีคนร้องเรียนเรื่องนี้มาเยอะมากพอสมควรนะครับอะไรนะ ผมเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าผู้ ลูกของผมเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็มาดูคลิปของคุณ ก็ผมก็ปล่อยให้ลูกของผมมาดูไปเนื่องจากว่าคลิปของคุณได้ดูแบบว่ามันไม่เถื่อนเหมือนที่อื่นนะครับแต่ว่าพอไปมานี้พอไปมาผมดูไปมาผมเจอ คำหยาบของคุณที่หลุดออกมามาก พอสมควรนะครับแต่ก็ ทำให้ลูกของผมนี่อาจจะติดคำหยาบได้ผมแนะนำให้ทุกคนให้คุณ ลดคำหยาบลงบ้างนะครับไอ้อย่างเงี้ยผมมาอย่างเงี้ยเป็นจดหมายมาเลยนะเว้ย ส่งมาไปทาง Facebook เลยอ่ะ ทางแฟนเพจเลยอ่ะผมก็โอเคยอมรับครับผมก็แต่ว่าบางทีต้องหลุดออกมาบ้างนะครับว่ามันคือ feeling ของผมเองนะครับก็เรื่องนั้นผมก็โอเคยอมรับนะครับว่าผมก็พูดคำหยาบไปบ้างพอสมควรแล้วก็ช่องผมก็มี เยาวชนกันเยอะนะครับก็อาจจะติดคำหยาบผมไปบ้างนะครับแต่ก็จริงๆถ้ามันหยาบมากจริงๆ ผมก็ต้องเซ็นเซอร์ไปบ้างนะครับหลายๆคลิปหลายตอนที่เพื่อนผมก็พูดคำหยาบแบบหนักเกินไปนะครับผมก็เซ็นเซอร์ให้นะครับแต่ว่าบางคำเนี้ยมันเป็นคำที่ใช้ประจำอยู่แล้วผมเลยไม่ค่อยเซ็นเซอร์อะไรถูกปะ <laughs> โอเคนะ request ยัง request ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ขอให้ request ที่มันพอทำได้ อี100อี100อีกเรื่องหนึ่งอี100เกือบสุดท้ายละอี100นี่ผมไม่เข้าใจว่าพวกคุณเอามาจากไหนนะคือผมหาไม่เจอจริงๆทั้ง ใน shop ของมันแล้วก็ทั้งในนี้ไม่รู้หาไม่เจอ ผมขอถามหน่อยว่าพวกคุณไปเอามาจากไหนนะครับผม แต่ว่าเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมหรือเปล่าถ้าไม่กิจกรรมเนี่ย คือมันอาจจะไม่ทันแล้วนะครับหรือว่าไม่ต้องซื้อหรือว่าต้องไปซื้อ ticket ที่ไหนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับโอเคนะ โอเคนั้นก็อี100นี่ผู้คนเลิก request กันไปแล้วผมไม่รู้ว่ามันซื้อจากแหล่งไหนนะครับผมก็โอเคนะเจอกันคราวหน้าครับผมพูดอีกรอบแล้ว <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
I am by your forms of failure.